โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็มาพบกับผม THERacheN กันอีกเช่นเคยนะครับผมทุกคนครับ วันนี้นะครับก็จะมาเฉลยนะครับผมโคลาโบที่จะมาในเดือนหน้าหรือว่าเดือนสิงหาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือเมื่อวานเวลาสี่ทุ่มเนี่ยนะครับเกมก็เอารูปภาพนี้นะครับเข้าในอ่าอ่าเป็น pop-up แบบนี้นะครับผมก็กดปิดไปได้นะครับซึ่งก็คือเขาอ่าใบ้มาแค่เห็นฟันนะครับผมซึ่งก็คือเป็นการ ใบ้แบบใหม่แล้วเขียนว่าจัดโคลาโบในอีกหกวันเออผมก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าอีกหกวันมันก็จะจัดนะครับผมแต่ไม่รู้อ่าเกมก็เอามาบอกนะครับผมแล้วก็ทิ้งกับตัวละครตัวนี้นะครับผมทิ้งกับตัวตัวละครตัวนี้นะเออตัวละครตัวนี้นะครับผมเรื่องเป็นเงาดำทั้งหมดนะครับแล้วก็เปิดออกมาเห็นแค่ฟันแล้วก็จมูกแค่นิดเดียวนะครับผมแล้วก็มอบตั๋วกาชาเป็นของขวัญเลยนะครับผมเรื่องตัวนี้น่าจะเป็นแบบ ไม่มีผมหรือเปล่านะไม่มีผมเออไม่มีผมหูใหญ่ไม่มีผมนะครับเล่นกล้ามเป็นนักกล้ามอะไรประมาณนี้นะครับผมทุกคนแล้วก็คือฉากหลังพื้นหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆในสนามฝึกอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมเออแล้วก็อ่าทุกคนก็คิดว่ายังไงนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเกมเนี่ยนะครับจะเป็นการทำการตลาดรูปแบบใหม่ <laughs> นะครับรูปแบบใหม่นะครับก็คือแบบอ่าอีกหกวันจัดโคลาโบอ่าจัดโคลาโบจะจัดอีกห้าวันนะครับผมสมมติถ้าจะจัดอีกห้าวันก็อาจจะเอ่อใบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่าอาจจะใบมาแค่นี้ก็ได้นะเห็นบันแค่นี้เออนะครับผมทุกคนเออนะครับทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องอะไรนะผมเรื่องผมมองว่าเป็นเรื่องโอลิเอ่อไม่ใช่ดิเป็นโอลิเวอร์จากเรื่องบากินะครับผมเรื่องก็คือเรื่องนี้ก็ดังอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าผมก็ ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ค่อยไปตามดูก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมเป็นตัวเต็มของมันนะครับซึ่งมันเป็น เป็น art ที่ผมเลื่อนเจอในกลุ่มนะครับผมแต่ตอนนี้ผมหาไม่เจอแล้วนะครับผมก็คือขออนุญาตด้วยละกันนะครับผมเรื่องก็คือเห็นเป็นตัวเต็มแบบนี้เลยนะครับผมเออทุกคนใส่กางเกงในตัวเดียว <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมเอออันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็จะเป็น อ่าโอลิเวอร์จากเรื่องบากิแน่นอนครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่าถ้าเอามาใบ้แบบนี้ผมว่าเกมอาจจะมีหักมุมอะไรบ้างก็ได้มั้งนะครับเออนะครับแต่ว่าอาจจะไม่หักมุมแล้วแหละนะครับก็ก็คือจัดโคลาโบในอีกหกวันนะครับแล้วมอบตั๋วกาชาเป็นของขวัญด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจินตนาการไปต่างๆนะครับผมหลังจากที่อ่าอ่าก็ไปดูคลิป tk ranger แล้วก็อ่าเพจทางการได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปเพจทางการให้เลยนะครับนี่นะครับก็คือ มัน มัน <laughs> มันมันจะไม่ไปเรื่องอื่นแล้วอ่ะเออนะครับมันจะอ่ามันจะเป็นแค่เรื่องบากินะครับผมเรื่องก็คือใบเพจทางการใบมาเป็นรูปนี้นะครับผมเออทางทางซ้ายเป็นของเพจทางการนะครับทางขวาเนี่ยนะครับก็คือเป็นตัวละครจากเรื่องบากินะครับผมเออ ก็คือแม่งโอ้โห ชัดเลยนะครับเกมไม่มีหักมุมแน่นอนนะครับผมทุกคนนะครับผมทุกคนเกมอาจจะไม่มีหักมุมแน่นอนครับผมหรือว่าอ่าตัวนี้นะครับหลายคนก็จินตนาการไปต่างๆนานานะครับผมไม่ว่าจะเป็นไอตัวดำจากไอวันพันแมนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมเออนะครับก็คือจากอ่าแล้วก็ไอ อ่านักกล้ามจากโทริโกะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็คืออาจจะลบไปเลยนะครับผมเพราะว่าเพจทางการก็บงก็ใบมาแล้วนะครับผมทุกคนนะครับอีกหกวันเจอกันนะครับผมตัวนี้นะครับที่อ่าที่เกมออกมาใบ้เนี่ยนะครับที่เห็นครับบันเนี่ยนะครับซึ่งก็คือ อาจจะเป็นตัวแจกแน่นอนครับผมตัวแจกแน่นอนครับผมอาจจะเขาอาจจะไม่เอาตัวพวกพระเอกนางเอกมาไอ้นี่นะเขาจะไม่เอาพวกพระเอกนางเอกมาแบบไอ้เนี่ยอ่ามาเป็นตัวใบ้นะครับเพราะว่าจะรู้จักกันเยอะนะครับผมเลยเอาเห็นแค่บางกันก่อนนะครับผมเห็นแค่นี้ก็ ใบ้ได้แล้วนะครับผมนั่นก็คืออีกหกวันนะครับก็รอดูกันได้เลยนะครับผมเออ อีกหกวันรอดูกันได้เลยนะครับผมสำหรับเรื่องบากินะครับผมก็ขอให้โหดๆละกันนะครับผมนะโอเคตัวนอ่ะถ้าตัวตัวกาชาหนึ่งชิ้นนะครับผมไออ่าเจสสิก้านี่มันก็แจกเยอะเกินนะ อ่าเรนเจอร์ก็ดาวอะไรประมาณนี้ผมไอดีหลักผมดองอยู่นะเออไม่รู้เอ่อไม่รู้ว่าถึงยังนะเออแต่ว่าเกมแจกเจสสิก้าเยอะจริงนะครับผมส่วน อ่าก็เก็บเงินไว้รอเลยละกันนะเหมือนเกมจะเป็นการตลาดนะบอกว่าเออใบให้ก็ได้เห็นแค่บันนะมึงเก็บเงินรอนะเว้ยเออก็คือ แล้วแต่นะอ่าทุกคนอาจจะเปิดตู้นี้อ่ะอ่าเปิดตู้นี้เปิดตู้นี้มั้งนะครับผมแต่ว่าอนุบิสนะครับเออหรือว่าจะตามหาก็ได้นะครับผมแต่ว่าอ่าก็กำเงินไว้รออ่ากำเงินไว้รออ่าโคลาโบเดือนหน้านะครับอาจจะทำเป็นเก้าดาวได้นะเออผมคิดว่าอาจจะทำเป็นเก้าดาวได้นะทุกคน ทุกคนคิดเห็นยังไงอะนะครับเพราะว่ามันอัปเดตเก้าดาวมาแล้วผมก็คิดว่าจะเป็นอ่า โคลาโบจะเป็นเก้าดาวก็ได้นะเออยิ่งอ่า skill อ่อนๆใช่ไหมทำเก้าดาวได้อาจจะโหด เอออะไรประมาณนั้นนะครับผมทุกคน อืม เดี๋ยวขอไปดูในประกาศแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะ อีเวนต์นับถอยหลังนะครับก็คือ อืม จะใบในเกมช่วงสี่ทุ่มของทุกวันเออผมว่าน่าจะใบทุกวันนะครับผมเออใบแบบเหมือนตัวเห็นบันเมื่อกี้นะครับ ก็รอดูอีกสี่ทุ่มวันนี้นะครับผมไม่ว่าอ่าอาจจะใบเพิ่มก็ได้นะครับจากเหตุบันก็จะเป็นหน้าผากผมแขนเท้า <laughs> เอออะไรก็ว่าไปนะครับผม นะแล้วก็จัดประมาณห้าวันหกอ่าห้าวันใช่ไหมก็น่าจะได้ตั๋วกาชาห้าใบนะครับผม เออนะครับ เดี๋ยวลองไปดูที่บัญชีทางการได้ไหม ไม่เป็นไรหรอก นะครับอืมเดือนสิงหาคมก็ขอให้เป็น หุ่นโหดแล้วกันนะครับผมหุ่นโหดแล้วกันนะ นะครับผมก็คือหุ่นโหดขอหุ่นโหดแล้วกันนะครับผมส่วนธาตุหรือว่า skill เนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้นะครับผม skill อาจจะ อ่ากากก็ได้นะครับแต่ถ้าทำเก้าดาวเนี่ยอาจจะโหดขึ้นมาก็ได้นะครับผมเออนะครับ ส่วนตัวที่ทำเก้าดาวได้นะครับก็เห็นหลายคนทำเก้าดาวแล้วนะแต่ว่ายังไม่มี max นะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้เลเวลเยอะเอ้ยมันต้องใช้กบกบเก้าดาวนะครับผม อ่า อ่า ต้นปีนะโทวะเนี่ยโทวะก็หลุดมาเลยนะโทวะเดี๋ยวผมย้อนไทม์ไลน์นิดนึงนะครับโทวะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็คือ อ่าเป็นแบบหลุดออกมาเลยนะ ออกมาจากทวิตเตอร์นะครับผมซึ่งก็มีอ่าเพจทางการเนี่ยออกมาบอกเฉลยเองนะครับผมว่าเรื่องนี้มานะครับก็เป็นยาชาฮิเมะนะครับ มีนามิตะนะครับอดัมก็เป็นอดัมก็เป็นใบหลุดป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าอดัมเป็นมายังไงนะครับถึงคนรู้ว่าอดัมมานะครับ แล้วต่อไปนะครับก็เป็น ชาแมนคิงนะครับ ชาแมนคิงอันนี้เป็นปลายหลุดแน่นอนครับผมเออเป็นปลายหลุดอ่าเด็กตะกิวหรือเปล่าเอ้ยไม่ไม่ใช่ดิเกมเฉลยออกมาเลยนะ อันนี้ผมผมลืมแล้วนะครับว่าเป็นปลายหลุดหรือเฉลยนะแต่ว่าชาแมนคิงเนี่ยนะครับอ่า เป็นไงดีอ่ะเป็นไงดีอ่ะอ๋อเป็นไอ้นี่ครับเป็นป้ายโปรโมทโคลาโบที่ผมอาจจะทำไปก็ได้นะเออชาแมนคิงนะครับผม ก็จบไปแล้วนะชาแมนคิงเพิ่งจะมาแค่สามเรื่องนะครับอ่าถ้าบากิเข้าก็จะเป็นเรื่องที่สี่นะครับ พวกนี้ก็ไอ้พวกอ่าปีที่แล้วเนี่ยโคลาโบปีที่แล้วก็ ไม่มีอะไรหลุดมาเลยนะ เออไม่ค่อยมีอะไรหลุดมาเลยนะ นะครับ นะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับว่า ทุกคนคิดเห็นยังไงนะผมส่วนตัวผมมองว่าเป็นโอลิเวอร์จากเรื่องบากิแน่นอนครับผมไม่ก็อาจจะเป็นนี่นะครับบ๊อบแชมเปี้ยนนะครับบ๊อบอัปเกรดเก้าดาวเอออะไรก็ว่าไปนะครับผมผม อะไรก็ว่าไปนะอาจจะเป็นบ๊อบเก้าดาวก็ได้นะอาจจะไม่ใช่โคลาโบก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นโคลาโบบ๊อบแชมเปี้ยนอาจจะเป็นโคลาโบบ๊อบก็ได้นะครับเออเล่นๆนะครับขำๆนะผมก็คือเกมเนี่ยมีหักมุมได้ทุกเมื่อนะครับผมถ้า อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลยนะครับผมก็คือคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับ <laughs> แต่ว่าขำๆอยู่นะที่เป็นบ๊อบอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าขอให้ทำเป็นเก้าดาวได้นะครับแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวเนี่ยแบบโหดๆนะเป็นเกียร์ธาตุไฟธาตุไม้ที่แบบคล้ายๆดาบคิคุจูมอนจินะครับผมเออนะครับก็อ่ะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมอ่ะคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็อ่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้นะครับก็คือบากิร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ